สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ IPM Entertain ครับวันนี้นิวและทีมข่าวบันเทิงครับจะพาคุณผู้ชมนั้นไปเกาะติดนะครับผมการอบรมเชิงปฏิบัติการการผลิตสื่อโทรทัศน์รักในหลวงในโครงการจัดนิทรรศการและผลิตสื่อสารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นเองซึ่งวันนี้เรามาอยู่กันที่ภาคเหนือครับจังหวัดเชียงใหม่ครับบรรยากาศของการอบรมในครั้งนี้กับน้องๆเยาวชนทั้งสิบสองนะครับโรงเรียนจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปติดตามกันเลยครับ
เพิ่มเติมจากนี้ละเอียดกว่าจากนี้ไป ลูกจะเข้าถึงสื่อของลูกได้ดี นี่ลักษณะของความพอประมาณคำว่าพอประมาณที่เมื่อกี้นี่ที่ครูบอกว่าให้ลูกตอบใช่ไหมไม่ผิด ตรงนู้นก็ไม่ผิด ตรงนู้นก็ไม่ผิด เพราะว่าพอประมาณเหมาะกับ กับใคร เหมาะกับตนเอง
เอาละครับคุณผู้ชมและตอนนี้นะครับผมนิวนะครับผมจะพาคุณผู้ชมนั้นมาดูน้องๆครับซึ่งตอนนี้กำลังเร่งนะครับที่จะเขียนพล็อตเรื่องสารคดีเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ครับมาดูที่กลุ่มแรกกันก่อนเลยนะครับสวัสดีครับน้องๆครับ มาจากโรงเรียนไหนกันครับผม
มาจากโรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่ค่ะ
มาไกลเหมือนกันเนาะวันนี้มากันกี่คนครับ
มากันทั้งหมดสี่คนแล้วก็คุณครูอีกสองท่านค่ะ
โอเคแล้วตอนนี้ทำอะไรกันอยู่ครับ
ก็กำลังปรับบทหนังปรับแต่งบทหนังอยู่ค่ะ
มีแนวทางยังไงเอ่ยสำหรับเรื่องของเรา
ก็จะเป็นเกี่ยวกับ การให้ข้อคิดเกี่ยวกับการเก็บออมเงินนะคะเหมือนที่ในหลวงอยากได้อะไรท่านก็เก็บเงินซื้อเองแบบนี้ค่ะ ค่ะ
คือเอาเรื่องการออมเป็นหลักเลยและแนวหนังออกมาเป็นยังไงครับ
เป็นเกี่ยวกับแนวที่ว่า เด็ก เป็นเป็นแนวแบบสนุกสนุกผู้ใหญ่ดูเด็กผู้ใหญ่ก็ดูได้เด็กก็ดูดีค่ะ
ตลกตลกนิดนึงเนาะโอเคขอบคุณน้องๆมากๆเลยนะครับสวัสดีครับ อ่าแนะนำตัวกันหน่อยครับผมมาจากโรงเรียนอะไรครับ
ค่ะ มาจากโรงเรียนบุญเรืองวิทยาคมค่ะ
อืมจังหวัด
จังหวัดเชียงรายค่ะ
โอ้ก็ไม่ไกลมากเนาะโอเคแล้วตอนนี้ทำอะไรกันอยู่ครับ
กำลังคิด เรื่องที่จะมาทำค่ะ เป็นสารคดีค่ะ
โอ้โหตอนนี้หลายๆกลุ่มนี่เขากำลังเคร่งเครียดกันเลยกลุ่มเราสารคดีเรื่องนี้เป็นแนวทางไหนครับ
ก็เป็นแนวทางที่อธิบายถึงความพอเพียงในชุมชนของหนูเองค่ะ ของพวกเราค่ะ คือมาจากชุมชนเดียวกันไงคะ แล้วก็อธิบาย แล้วก็มีธรรมะมาสอดคล้องค่ะ ซึ่ง จะนำท่านววชิรเมธีมาด้วยค่ะ คือ มาเป็นแนวทางในเรื่องนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ซึ่งท่านววชิรเมธีนะคะ จะท่านได้เกิดที่ชุมชนของพวกเราค่ะ
โอ้
แผ่นดินนี้คือ
หัวข้อโทนี่ซึ่งเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนะคะก็ได้ยินการบ้านโทนี่ก็ถามว่า
มีทุกอย่างที่ดี
ครับคุณผู้ชมครับและนี่คือภาพบรรยากาศนะครับการเก็บตัวของน้องๆทั้ง สิบสอง โรงเรียนที่เป็นตัวแทนจากภาคเหนือครับซึ่งจัดขึ้นที่ศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองครับแต่เรานะครับยังคงติดตามภาพบรรยากาศนะครับของน้องๆทั้ง สิบสอง โรงเรียนของภาคเหนือกันอยู่ครับซึ่งติดตามได้ในครั้งหน้าในรายการ ไอพีเอ็ม Entertain ทั้ง สี่ ช่องโชว์ช่อง Party Channel และบางกอก Channel รวมถึงสามารถชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube แล้วครับพิมพ์ IPM Production Official แล้วอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับส่วนนี้รายการ ไอพีเอ็ม Entertain หมดเวลาลงแล้วขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของรายการกันด้วยเจอกันได้ใหม่ครั้งหน้า ไอพีเอ็ม สื่อสร้างสรรค์สังคมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยวันนี้นิวและทีมข่าวบันเทิงลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนานตั้งแต่เล็กจนโต